สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆ จริงๆจากใจรับไว้เป็นพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ อยากจะทำ topic นี้ค่ะคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เรามาดูสั้นๆกันนะคะ ว่าคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ สามภาพ Oracle Card ให้เลือกค่ะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เรามาดูซิ คนกองที่หนึ่งนะคะ คืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคนกองที่หนึ่ง Strength คิดถึงจังเลยนะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่งดงามแล้วก็เลอค่ามากๆ คุณเป็นคนที่ดุนะคะ น่ารักในแบบฉบับของตัวตนของตัวเองนะคะ มีทั้งความแข็งแกร่ง เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย เป็น infinity เลยนะคะ หัวใจเขานะคะ มีแต่คุณตอนนี้มากๆเลยนะคะ เขาหลงรักแล้วก็หลงเสน่ห์คุณจนหมดหัวใจนะคะ ยอมให้คุณแต่เพียงคนเดียวเท่านั้น คุณเป็นคนที่งดงามเลอค่า แล้วก็มีเสน่ห์มากๆในสายตาในความรู้สึกของเขานะคะ คุณมี passion ต่อใจเขามากๆเลยนะคะ เป็นดั่งเครื่องหมายว่าคิดถึงเธอมากๆเหลือเกิน Infinity The Fool นะคะ คุณมีความสุขเหลือเกินนะคะ คุณเป็นคนช่างมีความสุข เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองได้เหลือเกิน อยากเดินทางมาเจอกับคุณเหลือเกิน คนทางไกลคนนี้นะคะ เขารู้ว่าคุณ คุณเป็นคนที่มีค่า คุณเป็นคนที่เลอค่ามากๆนะคะ สิบดาบ เขารอคอยคุณ เขาส่อง เขามองคุณอยู่นะคะ คุณหันหลังแล้วก็เดินจากมาอย่างสวยงาม อย่างมีเสน่ห์ อย่างเซ็กซี่ อย่างเป็นคนที่มีบุคลิกภาพ มีบุคลิกตัวตนเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นจงภูมิใจกับความเป็นตัวตนของเรา คุณเดินออกมาอย่างสวยงามมากๆนะคะ คุณจบจากเขามาอย่างสวยงามมากๆ เขาเฝ้ารอคุณเหลือเกินนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนตก <laughs> นะคะ สิบดาบ เขารอคอยคุณ ห้าดาบ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณค่ะนะคะ เคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขาออกมาแล้ว The High Priestess คุณกับเขา คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่นะคะ คุณกับเขาอาจจะมี energy พลังงานที่คล้ายๆกันบางสิ่งบางอย่าง แต่มีความแตกต่างห่างไกล ความห่างไกลกันก็ได้ ความแตกต่างกัน แต่มีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกัน รู้สึกมีแรงดึงดูด มีความปรารถนาถึงกัน มีความคิดถึงถึงกันนะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆ คุณสวย คุณเซ็กซี่ คุณเป็นตัวตนของตัวเองมากๆ คุณมั่นใจ และคุณเป็นคนเก่งมากๆ แกร่งมากๆ เพราะฉะนั้นเขาดูคุณไม่ออกเลย เขาไม่สามารถเดาความคิด เขารู้สึกว่าสับสนในตัวตนของคุณ แล้วก็ความรู้สึกของคุณมากๆ เขาอาจจะส่องโซเชียลหรือว่าอะไรคุณอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่มันผ่านมานะคะ เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณ ไม่เข้าใจตัวตนของคุณ และทำให้คุณรู้สึกว่าตัดจบจากเขามา ทำให้เขาตอนนี้รู้สึกไม่ ไม่โอเค แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณเพื่อเคลียร์เรื่องราวความรู้สึกภายในจิตใจ ว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณ และเขามีแต่คุณอยู่ในหัวใจตอนนี้ อยากได้พบเจอคุณนะคะ ได้เดินทางมาพบเจอคุณนั่นเอง คนกองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณสั้นๆ พระจันทร์นะคะ มุลเลอร์ พระจันทร์ก็ยังมีขึ้นมีลงทุกสิ่งทุกอย่างมีมาและไปนะคะ มีจบมีจาก เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอะไรดีๆนะคะ ของค่ำคืนนี้มาส่องพลังงานให้มาส่องคำพูดที่เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ อยากจะทำ topic คืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เรามาดูคำพูดสั้นๆของเขากันนะ คืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณกองที่สอง <laughs> สักครู่นะคะ เจ็ดไม้เท้า เขาแน่วแน่ เขามุ่งมั่น เขาหนักแน่นมากๆนะคะ เจ็ดไม้เท้าต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้พังทลายลงไป เขาอยากที่จะยังคงอยู่ และเขาก็ยังรู้สึกคิดถึงคุณเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดไม้เท้า The Chariot คนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรือว่าอายุต่างจากคุณก็ได้ เขายังมั่นใจนะคะ หนักแน่น มั่นคง ต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ และต้องการที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณ ต้องการที่จะมาจีบกับคุณนะคะ ดูสิ The Chariot อยากเข้ามาจีบคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เซ็กซี่สวย ในแบบฉบับของตัวเอง ดูสิ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาพุ่งเป้ามาที่คุณเลย <laughs> นะคะ เจ็ดไม้เท้านี่พุ่งเป้ามาที่คุณเลย แล้วก็ The Chariot ก็พุ่งมาหาคุณด้วย อยากเข้ามาจีบคุณนะคะ ไม่ได้มาอย่างธรรมดาด้วย ตั้งใจมาอย่างรอคอยมากๆนะคะ ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็มุทะลุดุดันมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นพุ่งเป้ามาที่คุณเลยทีเดียวนะคะ คิดถึงคุณมาก สี่เหรียญ หวงแหนคุณนะคะ หวงแหนคุณ แล้วก็หึงหวงคุณอยู่ไกลๆ ไม่อยากที่จะให้คุณไปเป็นของใคร แล้วก็ไม่อยากให้คุณไปไหนด้วย คุณ คุณยังอยู่ในใจของเขานะคะ อยู่ในใจเสมอ เก็บคุณไว้อยู่ในหัวใจ เก็บคุณไว้ลึกๆ อยู่ใน อยู่ภายในหัวใจ แล้วก็รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาจีบคุณ ที่จะเข้าได้เดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ ดีจังเลยนะคะ มีห่วงแหน มีส่องกันอยู่ไกลๆด้วยนะ สองไม้เท้า คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เขารอคอยแล้วก็มองอนาคตไประหว่างคุณกับเขา วาดฝันเรื่องราวของอนาคตคุณกับเขาอยู่นั่นเองนะคะ ห้าถ้วย เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะนะคะ สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว อะไรที่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้เจ็บปวดนะคะ อะไรก็ตาม เหมือนกับว่าอาจจะทำให้คุณเศร้าเสียใจนะคะ หนักมากนะคะ แล้วก็ทำให้คุณผิดหวังนะคะ ในตัวตนของเขา กับคำพูดหรือว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ สำนึกผิด เสียใจ ได้แต่เฝ้ามอง ได้แต่เฝ้าคิดถึง เอ่อ สิ่งสิ่งนั้น แล้วก็มันยังปักอกอยู่ในใจ มันยังค้างคาอยู่ในใจนะคะ และนี่คือคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขายังหนักแน่นนะคะ ที่จะได้เดินทางมาพบเจอกับคุณ ที่จะได้จีบคุณอยู่ แล้วก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ ยังหวงแหนคุณอยู่ เฝ้ารอคอยโอกาสที่จะได้มาพบเจอกับคุณ มาพูดคุยหรือว่ามาปรับความเข้าใจกัน เขายังหนักแน่นภายในจิตใจของเขาว่าเขายังมีคุณอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้นอยากเดินทางมาพบเจอคุณ คุณ แล้วก็อยาก ที่จะยังคงจีบคุณแล้วก็มีคุณเหมือนเดิมนะคะ คนกองที่สองนะคะ Oracle Card คุณได้ Imagination โอ้ จินตนาการนะคะ เขาจินตนาการเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปไกลนะคะ มองอนาคตระหว่างคุณกับเขาอะออกไปไกลแล้วก็เฝ้ารอคุณอยู่อย่างนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังหนักแน่นยังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป ยังอยากที่จะต้องการรักษาความสัมพันธ์อยู่นะคะ คนกองที่สองนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาส่องพลังงานให้สั้นๆกับ topic ของเราคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเรามาดูซิคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคนกองที่สามคะหกดาบ รอคอยนะคะ คิดถึงจังเลย เหงา เศร้า แล้วก็เงียบ แล้วก็รอคอย รอคอยการออกเดินทางมาพบเจอคุณนะคะ ดูสิ เหมือนกับว่า ทั้งมีอุปสรรค ทั้งโดนพายุนะคะ กระหน่ำ แล้วก็รอคอยอย่างนานแล้วด้วยนะคะ มันก็ยังคงรอคอยที่จะออกเดินทางนะคะ เก้าดาบ มันเป็นความรู้สึกของการนอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับคิดมาก กังวล ความเครียดนะคะ อยากที่จะเจอกับคุณหรือเปล่า อยากที่จะพูดคุยกับคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนกับเป็นการรอคอยอย่างเหนื่อยล้า เป็นการรอคอยอย่างคิดมาก คิดมาก กังวลนะคะ นอนไม่หลับ เรื่องราวมันยังอยู่ในความคิดของเขา อยู่ในความรู้สึกของเขานะคะ วิตกกังวล มีความคิดมาก เด็กถือดาบ เป็นการรอคอยนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย แล้วก็เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เฝ้ารอคอยการได้พูดคุย การได้ปลดปล่อยนะคะ เรื่องราวหรือว่าอะไรต่างๆที่ยังถือไว้นะคะ ที่ยังถือไว้อยู่ตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยังอยู่ตรงนี้ที่มันยังเป็นเรื่องราวอยากปลดปล่อยนะคะ ตัวหนังสือให้มันหลุดไป แล้วก็ความกระจ่างก็คือหลอดไฟให้มันหลุดไป เพราะฉะนั้นเฝ้ารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยระหว่างคุณกับเขา การเคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันมีความประหม่า มันมีความคิดมาก มันมีความกังวล มันมีความกลัวเกิดขึ้น หนึ่งดาบนะคะ เขามีความคิดว่าเขาจะติดต่อสื่อสารพูดคุย แล้วก็เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ เป็นความคิดทั้งนั้นเลย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การพูดคุยที่มันเข้ามาเคลียร์แล้วก็ชัดเจนจริงๆนะคะ Strength คิดถึงคุณค่ะ แล้วก็มีคุณอยู่ในหัวใจ อยากบอกเลยว่าหลงเสน่ห์แล้วก็ตกหลุมรักคุณมากๆเลยทีเดียว คุณเป็นดั่ง infinity ความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกว่าคุณงดงาม เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมีค่ามากๆ เป็นคนน่ารัก อบอุ่น เซ็กซี่ และจิตใจดี คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ Strength นะคะ เป็นคนที่ perfect มากๆในสายตาเขา แล้วก็เป็นคนที่ดีพร้อมมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกมีพลัง แล้วก็มีแรงดึงดูดเข้าหาคุณมากๆ คุณเป็นคนที่ดุ นะคะ อีกฝั่งหนึ่งคุณเป็นสิงโตนะคะ เป็นคนที่ดุมีความเป็นผู้นำนะคะ ความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นจริงจังมากๆ แต่อีกครึ่งหนึ่งคุณก็เป็นคนที่ชิลๆ ธรรมชาติไร้สายนะคะ เป็นคนอ่อนหวาน คือคุณเป็นได้หลายบุคลิกภาพเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นตัวตนของตัวเองมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาชื่นชอบคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณอยู่ในหัวใจ มีความ มีความห่างไกล นะคะ ที่ไม่สามารถเดินทางมาเจอหรือพบเจอได้ มีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณ เดินจากเข้ามาหรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันไม่ไม่เข้าใจกัน หรือทำให้คุณร้องไห้เศร้าเสียใจ นะคะ ในวันนั้น แล้วเขาก็ เฝ้ารอคอย คุณอาจจะเดินหนีจากมาก็ได้นะคะ คุณเดินจบจากเขามา แน่นอนทำให้คุณเสียใจร้องไห้นะคะ เขาเขารู้ เขาอยากจะบอกว่า เขารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็เคลียร์ อยากให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขา อยากเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์ อยากให้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันสามารถสัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆ เขาอยากเข้ามาใกล้คุณให้มากกว่านี้นะคะ อยากพูดคุยอยากมาเคลียร์กับคุณนะ คนกองที่สาม เอาเราเข้าคาร์ดคุณได้ letting go ค่ะนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ไปตามช่วงจังหวะนะคะ แล้วก็ชีวิตของคนเรา เดี๋ยวอะไรที่มันถึงเวลามันใช่มันก็จะใช่ อะไรถึงเวลาเคลียร์มันก็จะได้เคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อยากพูดคุยเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาอยากชัดเจนกับคุณ แล้วก็อยากทำให้คุณเป็นคนที่มาอยู่ในหัวใจเขา เขาคิดถึงคุณ Strength นะคะ มากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่สามนะคะ ค่ำคืนก่อนนอน topic ของค่ำคืนนี้อยากที่จะทำ topic นี้แล้วก็อยากให้ทุกคนให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็หลับฝันดี เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ